To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood!
เจ๋งแจ๋ว โจมตี โฮโรนาตายาเลือดเหลือน้อยแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy. Double kill.
สุดยอด
You have been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่มาอยู่ตรงนี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ในนามแห่งแสงศัก
จบแล้วบอกผมมาทำคอมคอมไม่ว่างเลยเล่นได้ ผมขู่ผมขู่เหี้ย damage ไม่พอ เย็ดเป็ด เล่นจริงตายก่อนแม่งเอ้ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สุดยอด โจมตี
เหี้ย
นา ตายา
You have been defeated.
เฮ้ย โดนเนี่ยไอ้เหี้ย มันเอากูสองรอบแล้วไอ้เหี้ย เรนดอร์ครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
หมดเส้นมาก็รู้จัก damage กูยังขาดอยู่อะ
Dragon has been defeated.
เอาแม่งดิ
Slayer has been defeated.
เนี่ยเกี่ยวด้วย
You have been defeated.
แล้วกูหิว <laughs> โยนจัด
Enemy double kill.
<laughs> เย้ โยนจัด เรียกเอา <laughs> ฟรีจัด ใจเย็นใจเย็นกูมาบอกตัวเองอยู่แป๊บนึง
Enemy ultimate.
ทดลอง damage ใจเย็นน้องพี่ทดลอง damage อยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่าไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหว
Enemy double kill.
น่าต้องรอโอมิอาร์มก่อน
Shut down.
อันนี้ทดสอบ damage เฉย ของจริงนับจากนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คิว ไหวไหวไหวอันนี้ทดสอบเพื่อนแสดงว่าเพื่อนมีทรงอยู่ตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ไหวไหว
An enemy has been defeated.
โหยเฮีย กูตายอ่ะอู
You have been defeated.
้ ไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
กูตายอ่ะไอ้สัส
ป้อมเลนมังกรของ
An ally has been defeated.
เราถูกโจมตี
โอ้ ฟรีจัดตอนนี้
Enemy ultimate.
เอ็นดอบอกหวานเจี๊ยบ
Ace.
ที่อย่างฟรี
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
โจมตี เรียวมะ
ตอนกูเข้าไม่ใช่มันไม่ใช่ skill ไอ้เหี้ยกูดาวไม่มีเหรอกูดาวอยู่เหรอทำไม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เข้าแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครเปิดให้กูเลยสักตาเข้าไปกูตายตลอดยังเอาบูไม่ทันเลย
Enemy onslaught.
กูไม่แปลกใจทำไมกูตายไอ้เหี้ย
Holy Dragon has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่เข้าให้กูไม่เข้าแล้วรอบนี้กูตายมาห้าตัวแล้วไม่มีการซ้อนเลยเซ็งยิ่ง
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้วป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
กูไม่กล้าเข้าแล้วไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนแม่งไม่สอนเลยไม่เข้าไม่บวกว่ามอทอสจะกลัวอะไรวะไอ้เหี้ยไม่เคยเข้าให้กูเลย
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught.
จะกลัวไอ้เหี้ยอะไรมอทอสมีตัวยืนแต่ไม่ขับไม่ค้ำไม่เข้าให้แล้วกูจะได้ยังไงเป็ดเป็ดกูไม่น่าตัวเมตาอินเดียมันเอ้ยโอ้เหี้ยเข้าสู่ไม่ได้แม่งตาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Shut down.
จุดจบเหมือน
Enemy bloodbath. Shut down.
Ultimate.
โจมตี โฮโร
ไม่กล้าเข้าเลย เพื่อนไม่ไม่ค้ำไม่ค้ำไม่อะไรให้โอ้ยเอาไปจริงๆ เออเนี่ยไอ้เหี้ยเข้าทีไรกูตายก่อนตลอด ท้ายต้องท้ายท้ายแบบท้ายสุดเลย
An ally has been defeated.
ไม่ได้ออกเลยเฮ้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มอทอสเล่นเสียชัดเกิดชิบหายเล่นตัวแบบ ตัวมันได้เปรียบมันเป็นไงวะ
นาตายาเลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โหเหี้ยโซโล่ไม่เข้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่มา
An enemy has been defeated.
เป็นกำลังตึงนะพี่
An ally has been defeated. Enemy ultimate. Shut down.
ความมั่นใจนาตยามันสูง
รวมตัว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate.
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่มา
โจมตี นาตยาโจมตี
Infinite Slayer has appeared.
นาตยา
Prepare for the final battle. Infinite Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Shut down.
ไปยังไงครับจังหวะนี้ครับแวนแวนฮีโร่ฮีโร่แวนฮีโร่แวนฮีโร่แวนเป็นฮีโร่ของกูสวยแวนสวยสวยจัดแวนซอยป้อมแวน เฮียแวนแวนพลาด
An ally has been defeated.
หิวจัด แวนเกือบเป็นฮีโร่
Your team has destroyed a tower.
ถ้ามันไม่หิวเกินไปเมื่อกี้น่าจะได้เมื่อกี้เพลอๆไปโดนป้อมตีเอ้ยเซ็ง เอาไหนเว้ย ลมกลัวอะไรวะไอ้เหี้ยเล่นลม เจอลมปั๊ดมาแม่งไม่ไหวอะ มอทอสอะมึงตัวมึงหนามกลัวอะไรวะจริงเว้ยต้องเปิดไอ้เพื่อนนะมอทอสอะ เล่นอย่างนี้แม่งไม่ไหวอะ มันต้องเป็นตัวเซตตัวเปิดไอ้เพื่อนดิไอ้เหี้ยมันอะไรมันรออะไรวะ
ถอย
มามา
รวมตัว
You have defeated an enemy.
ตายเอาไอ้เหี้ยกูได้หนึ่ง ตัว
You have been defeated.
ออกไปเข้าไปไม่มีโอกาสได้ออกไอ้ เหี้ย
Your tower has been destroyed.
ดวงดวงมันแรงจริงแต่ว่าเพื่อนไม่รวมเพื่อนไม่ไอ้นี่มันเปิดไฟเลยเหี้ยมอทอสกลัวอะไรวะ เรียกรู้ เปิดเลยเพื่อนมาน่ะ เออ
รวมตัว
มึงเปิดแครี่ดิมึงเปิดเปิดอะไรวะน่ะโอ้โห แพ้ไอ้เหี้ยเต็มแพ้
An ally has been defeated.
เล่นอย่างนี้ไฮยาเตะฟรีจัดเลย
Enemy double kill!
ดูโรมเล่นดิเหี้ยอะไรวะ ว่าไปเล่นดอให้แล้วมันยังไม่ไหว มึงสี่คน กูต้องล้วงทั้งทีมแหละกูว่าดูทรงอะ ถึงจะชนะเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ultimate! An enemy has been defeated.
จบไหม
You have defeated an enemy.
จบไหม เปิดให้กูดิ มาดี ทันปะเนี่ย ว่าโดนลาด ลงดอมา
ถอย
มึงก็ดูเพื่อนหน่อย
An ally has been defeated.
ว่าแล้ว นี่จะโดนลาดเอาว่าแล้ว ก็ยังไปฝืนเอาเลยเนาะ
You have defeated an enemy.
ต้องถอยกันเพื่อนเล่นเลยที่เหลือ ก็เอาเดี๋ยวมาให้แล้วเนี่ย ไม่เอาอะไรเลยวะเพื่อน อีซี่
รวมตัว
ไปเลยไปเลย
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
เมื่อไหร่มันจะรวมกันสักทีวะ
Onslaught.
สวยเพื่อน ยิบหมดแล้วไอ้เหี้ย กลางก็ไม่ได้
Has been defeated.
วางให้วางให้หมดแล้วอ่ะที่เหลือพวกมึงละฝากครับ
Ultimate.
เออ
Shut down.
เออ
An ally has been defeated.
เหี้ยแครี่ตายแล้วน่ะ รอดอยู่
An enemy has been defeated.
สวย เกือบได้บน
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
เกือบได้สวย
Eight.
นี่ไงพวกกูฟรีแต่พวกกูชนะแค่นั้นน่ะ รู้มือ
Victory!
ดวงแม่งแรงจริง ถ้าหมอถอดกล้าเล่นนะกูไม่ตายเยอะขนาดนี้หรอก แม่งไม่เซ็ตไฟให้เลยโอ้เซ็ง เล่นไม่ได้ดั่งใจ